สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอซีนะคะก็มีโอกาสนะคะได้เข้ามาที่กรุงเทพนะคะเพื่อมาร่วมงานของบริษัทฮานไบโอเมดนะคะเพื่อรับรางวัลคลินิกที่มียอดใช้ไหมมินนะคะเยอะสูงสุดระดับประเทศค่ะเดี๋ยวยังไงเข้ามาดูบรรยากาศกันนะคะ
รางวัลต่อไป Doctor Seen Clinic ค่ะ
ได้มาแล้วนะคะกับรางวัลคลินิกที่มียอดใช้ไหมมิ้นนะคะเยอะสูงสุดระดับประเทศค่ะไหมมิ้นนะคะก็เป็นไหมที่สามารถร้อยยกกระชับใบหน้าได้โดยมีงานวิจัย support เยอะมากๆเลยค่ะโล่นี้นะคะก็จะเป็นโล่ที่การันตีว่า Doctor Seen Clinic นะคะมีการใช้ไหมมิ้นนะคะสั่งตรงจากบริษัทใช้ไหมของแท้แน่นอนผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นของแท้มีคุณภาพค่ะขอขอบคุณคนไข้ของหมอทุกคนนะคะที่ไว้วางใจ Doctor Seen Clinic ค่ะ